นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ดกมากทีเดียวคุณผู้ชมครับ สวยมากครับสวยมากนี่ครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆนี่ครับ ภูมิใจแล้วครับคุณผู้ชมครับผลผลิตที่ปลูก
ก็จริงๆลูก
3 ลูกช่อหนึ่ง3 ลูก อร่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าถามคุณเพลินพรมแดน อร่อยคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตนะครับ อร่อยอมเปรี้ยวนิดๆขออีกครั้งนะครับอย่าอิจฉานะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศณสถานที่แห่งนี้ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลแดนสหวนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศพบกับสวนแก้วมังกรนะครับ สวนแก้วมังกรไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเหลืองและก็สีม่วงนะครับมีหลายสายพันธุ์นะครับ มีหลายสายพันธุ์ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งสวนแห่งนี้นะครับเจ้าของคือร้อยตำรวจตรีสมพรคงเจริญ และก็คุณหมอยืนคงเจริญนะครับ เป็นการประกอบสัมมาชีวะรายได้เสริมเพิ่มจากเงินเดือนประจำนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ คุณผู้ชมคงจะมีความสุขในการเห็น ผลพวงผลผลิตของแก้วมังกรนะครับ ถือว่าเป็นผลไม้อยู่ในสกุลของตะบองเพชรนะครับแล้วก็ต้นตำรับนะครับต้นตำรับเดิมของ แก้วมังกรนะครับเท่าที่สืบค้น ก็ต้นกำเนิดอยู่ในเม็กซิโกนะครับอยู่ในประเทศเม็กซิโกนะครับ ก็เข้ามาในประเทศเวียดนามโดยบาทหลวงชาวฝรั่งเศสนะครับได้เอาสายพันธุ์มาปลูกเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นแล้ว ประเทศไทยของเรานะครับนักธุรกิจพ่อค้าประชาชนที่ไปทำธุรกิจร่วมกับชาวเวียดนามนะครับก็ได้สายพันธุ์มาปลูกในประเทศไทยของเรานะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2534 เรื่อยมาก็เป็นที่แพร่หลายในการปลูกและก็เป็นที่แพร่หลายในการรับประทานของแก้วมังกรนะครับมีประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับอย่างเช่นช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง
ผลผลิตครับคุณผู้ชมครับ
สดใสสดชื่นและช่วยดับร้อนกระหายน้ำได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับนอกจากนั้นแล้วช่วยต้าน อนุมูลอิสระนะครับช่วยเสริมภูมิต้านทานให้แก่ ร่างกายแข็งแรงนะครับช่วยลดน้ำหนัก แล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับแล้วก็มีแคลอรี่ต่ำนะครับป้องกันมะเร็งป้องกันเบาหวานสร้างภูมิต้านทานได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับนี่คือสรรพคุณของแก้วมังกรนะครับคุณผู้ชมครับ นับอายุนะครับตั้งแต่ปลูกนะครับประมาณ8เดือนจึงจะได้รับผลผลิตนะครับคุณผู้ชมครับถนนราคาที่ส่งอยู่ก็กิโลละ60บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับเพราะว่าเน้นคุณภาพของ ผลผลิตนะครับคุณผู้ชมครับให้ปุ๋ยเดือนละ2ครั้งใช้ปุ๋ยชีวภาพประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับในเนื้อที่2ไร่นะครับยังปลูกได้ไม่ทั่วถึงแต่ว่าค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ครับพาคุณผู้ชมมาพบกับเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ พบกับร้อยตำรวจตรีสมพรคงเจริญนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยอธิบายวิธีการปลูกนะครับว่าใช้เวลากี่เดือนจึงจะได้รับผลผลิตเหมือนวันนี้นะครับ
คือนำกิ่งพันธุ์มาแล้วก็เอา เสามาปักแล้วก็
แล่งตายก็ได้ครับแล่งตายเอาให้ชัดเจนไปเลยครับ
เอาแล้วก็ลงดินก็ใช้เวลาประมาณ8 เดือน
8 เดือนหลังจากลงดินได้รับผลผลิตนะครับ
ครับผม
ที่นี่ใส่ปุ๋ยอะไรอะครับปุ๋ยที่ใส่บำรุงครับ
ได้กี่เป
อ๋อใส่มูลสัตว์นะครับขี้แพขี้วัว
คุยฟ้าใช่หมดเลย ครับผม
อ๋อครับ ปุ๋ยเคมีนี่ใช้ไหมครับ
ใช้บางครั้งคราว
ใช้บางครั้งบางคราวแน่นนักต่างอินทรีย์
อินทรีย์
นะครับที่นี่ตลาดนะครับตลาดนี่จะส่งไปจำหน่ายที่ไหนมั้งครับ
จำได้ หาดใหญ่
หาดใหญ่
ภูเก็ต
จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็พื้นที่วัดไส้
พื้นที่อำเภอวัดไส้ที่โรงพยาบาลที่เขตเทศบาล
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ ใครสนใจก็ทางเคอรี่นะครับติดต่อได้ทางออนไลน์นะครับ
ครับครับ ครับผม
ครับที่นี่ศัตรูของแก้วมังกรนี่ครับไม่ทราบมีปัญหาเรื่องศัตรูที่มาทำลายพืชผลแก้วมังกรอะไรมั้งครับ
มีเชื้อรา
เชื้อรา
ลาแดงลาเหลืองลาดำ
อ๋อราแดงราดำถึงวิธีกำจัดแล้วครับกำจัดแบบไหนครับ
ใจ สั้นเกี่ยวปาก
ชีวภาพนะครับใช้ชีวภาพ
กับก้อง ลงนุ่มปัตตลุง
อ่อนนุ่มพัทลุงนะครับ
ครับ
สามารถกำจัดได้นะ
ได้ดีมาก
ครับถึงที่ในการใส่ปุ๋ยนี่ใส่ กี่ครั้งกับเดือนละกี่ครั้งหรือว่าแต่ละครั้งเนี้ยกันกี่เดือนประมาณนี้ครับ
ประมาณ
เดือนหนึ่งใส่กี่ครั้งอะครับ เดือน
บางทีก็สองครั้งสร้าง
สองครั้งนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยครับนะ
ครับผม
อ๋อถึงที่ในการดูแลรดน้ำต้องใช้น้ำมากไหมครับ
นะ มันไม่ชอบน้ำเลย
ไม่ชอบน้ำนะอ๋อ
อาทิตย์ละครั้งแต่มันไม่มีคุณตก
อาทิตย์ละครั้ง ครับพอถ้ารดมากมันไม่ชอบเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
มันไม่เกี่ยว ครับผม
นะครับ วันนี้เก็บผลผลิตนี่คาดว่าจะได้สักกิโลครับ
วันเนี้ย ประมาณสัก200 ลูกใช่
200 โลนะต่อพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับ ซ่องรายแต่ปลูกยังไม่ถั่วตึงที่
ครับผม ยังไม่หมดตั้งพื้นที่
ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าพื้นที่ก็ค่อยปลูกไปยังไม่คิดยังไงจึงจะมาหันมาปลูกแก้วมังกรล่ะครับ
เต็มพื้นที่
ชอบทานค่ะ
ชอบทานอันดับแรกนะครับแรกๆนี้ปลูกประมาณสักกี่ต้นล่ะครับ
ค่ะ 3-4 ต้นนะคะ
3-4 ต้นแล้วก็ค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วตลาดเป็นไงบ้างครับ
ค่ะค่ะ ตลาดก็มีผู้สนใจมากมายพอสมควรค่ะค่ะ
มากมายนะครับ ตอนนี้ถ้าใครจะซื้อนี่ขายกิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละ60 บาทค่ะ
กิโลละ60 บาทคุณผู้ชมครับก็ถือว่าได้ราคาดีแต่การันตีด้วยกรม
คุณภาพ
วิชาการเกษตรคุณภาพของผลผลิตใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
เพราะไม่ได้ใช้สารเคมีแต่ประการใดใช่ไหมครับก็คิดว่าจะปลูกขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับที่ปลูกตอนนี้ครับสายพันธุ์ที่ปลูกในขณะนี้
แดงสยามค่ะ
แดงสยามเนื้อในก็จะเป็นสีแดง
ค่ะ
แล้วพันธุ์อะไรอีกครับ
แดงไต้หวันค่ะ
แดงไต้หวันนี้สีอะไรครับเนื้อใน
สีแดง
อ๋อสีแดงเหมือนกัน
สีแดงค่ะ
สีแดง
ครับแล้วสายพันธุ์อะไรอีกครับ
ขาวเวียดนาม
ขาวเวียดนามค่ะ
ขาวเวียดนามเนื้อในก็จะเป็นสี
ค่ะ สีขาวค่ะ
ขาวนะครับหวานอร่อยไหมครับ
หวานอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชมครับสนใจก็สั่งได้นะครับโทรศัพท์ในหน้าจอนะครับขอบคุณ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณหมอยืนนะครับคุณพี่มากทีเดียวครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
ค่ะ
ดกมากทีเดียวคุณผู้ชมครับ สวยมากครับสวยมากนี่ครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆนี่ครับ ภูมิใจแล้วครับคุณผู้ชมครับผลผลิตที่ปลูกด้วยมือเอง นะครับเป็นไม้ลูกสวยนะครับลูกสวยมากนะครับนี่ ตัดแล้วครับตัดแล้ว ตัดเสร็จก็แต้มป้ายด้วยปูนแดงนะครับกันเชื้อรานะครับคุณ
ไอ้นี่แดงสยาม
แดงสยามแดงสยามเนื้อในคงจะน่าจะอร่อยนะครับ
สีแดง
นี่ครับ นี่ครับโอ้มี
ขึ้นเยอะเลย
พนักงานเยอะแยะเลยในสวนครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องจ้าง แรงงานพม่านะครับมีคนงานอยู่ฉบับครอบครัวนี้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สีม่วงน่ารับประทานมากทีเดียวนะครับ
สุดๆเลย
สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับเมื่อท่านชมคลิปวิดีโอคลิปนี้สนใจที่จะซื้อแก้วมังกร นะครับที่จะไปรับประทานที่บ้านก็สั่งได้นะครับสั่งเคอรี่ นะครับตามหมายเลขข้างล่างที่ท่านเห็นในหน้าจอนะครับสามารถที่จะประสานงานสั่งมาได้นะครับทางโทรศัพท์ ยินดีที่จะส่งสู่เป้าหมายทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับรับประกันการันตีว่าไม่ได้ฉีดสารเคมีนะครับ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติเน้นธรรมชาติล้วนๆนะครับการันตีด้วย ใบ ผลงานที่ทางราชการรับรองมาให้นะครับว่าเน้นนะครับปลอดสารพิษแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ต จากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับ บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับ สามารถที่จะติดต่อได้นะครับตามหมายเลขที่ท่านเห็นในหน้าจอในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อไปชมสวน ไปชมผลผลิตนะครับที่ปลูกไว้มาถึงคิวรับประทานนะครับอิจฉาแล้วใช่ไหมใช่ไหมอยากกินแล้วใช่ไหมเดี๋ยวถ้าอยากกินนะครับเชิญมาทานด้วยกันนะครับแต่ถ้ามาไม่ไหว โทรมาได้ที่เบอร์หน้าจอสั่งซื้อได้เลยนะครับนี่คุณหมอยืนปอกให้รับประทานนะครับนี่สายพันธุ์แดงสยามใช่ไหมครับ โอ้โหผมจะกินหมดไหมเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้ากินไม่หมดต้องเอากลับบ้านเพราะไม่มีใครกินนี่ปอกอย่างนี้ครับโอ้โหมีเคล็ดลับการปอกนะสีสวยมากคุณผู้ชมครับ
แบบนั้นนะครับสุดยอดบอกแบบนั้นแหละ
สี เขาเรียกสีอะไรสีมะม่วง สีม่วงสีเม็ดปริงนะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตรับประทาน ต่อหน้าคุณผู้ชมนะครับอย่าอิจฉานะครับดูว่าจะอร่อยสมคำเล่าลือหรือเปล่านะครับ
เออ
อร่อยมากครับ
หวานเจี๊ยบเลย
หวานอมเปรี้ยวออกเปรี้ยวนิดๆอร่อย ถ้าเป็นหน้าแล้งคุณผู้ชมครับความหวาน น่าจะเพิ่มมากกว่านี้ช่วงนี้หน้าฝนแต่ว่ายังคงความหวานขอชิมอีกสักคำหนึ่งนะครับ
อร่อย
อร่อยคุณผู้ชมครับ
อร่อย
อร่อยไม่ใช่โชเล่นะครับโชเล่ทำกับข้าว
มีข้าวครับ
แต่นี้ผลไม้ นะครับรับประกันว่าอร่อยถ้าของโชเล่อร่อยเดี๋ยวขอชิมอีกนะครับ
ลูกแรก
ไม่ลูกเล็กลูกนั้นนะ
อร่อยจริงครับ
สีขาวครับสีขาว
มีที่อื่นหรอไหม
สีเหลืองสีเหลืองลูกแรก
เรื่องไอ้ออสเตรเลียครับลองได้ที่มันไม่ก่อนสมบูรณ์นะแต่ว่า
นี่ครับ นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งครับคุณผู้ชมครับอีกสายพันธุ์เหลืองออสเตรเลีย ต้องนั่งเครื่องบินนะครับไปเอาสายพันธุ์เหลืองออสเตรเลียมานะครับ ดูว่าอร่อยเปล่าพอดีเพิ่งผลผลิตเพิ่งเริ่มนะครับเป็นลูกแรกปฐมฤกษ์วันนี้เป็นลูกแรกนะครับเจ้าของทั้งที่เสียดายแต่จำเป็นต้องเก็บมาให้ดีเจวิเชียรรับประทานขออนุญาตรับประทานอีกสักยี่ห้อสายพันธุ์หนึ่งครับเหลืองออสเตรเลีย รสชาติมันจะต่างกันนิดนึงครับ จะต่างกับแดงสยามแต่ความอร่อย สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับอิจฉาแล้วใช่ไหมอยากกินแล้วใช่ไหมมาเลยมาเลย อร่อย
สีขาว
เอ้าทีนี้สีขาว
ขาวเวียดนาม
สีขาวสีขาวโอ้โหวันนี้กินกันอย่างเดียว
ขาวเวียดนาม
ขาวเวียดนามครับคุณผู้ชมครับ
กินลงเลยที่ กินไหม
มีแดงสยาม
เราก็ลงเลย
แล้วก็
กินกินหลับเลย
ขาวออสเตรเลีย แล้วก็สายพันธุ์นี้ สายพันธุ์อะไรครับ
เฮ้ยได้ว่ะ
ขาวเวียดนาม
ขาวเวียดนามอ่ะ สีขาวโอ้โหปอกอย่างดีเลยครับคุณหมอ
รู้ว่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับท่านเห็นแล้วอยากรับประทานขาวเวียดนามโอ้สวยมากคุณผู้ชม หอมถ้าคุณผู้ชมอยากจะทานให้อร่อยกว่านี้นะครับแต่แล้วแต่ชอบนะครับ ปอกใส่ตู้เย็นหรือแช่ทั้งลูกให้เย็นเจี๊ยบ
ทำฝีมือ
แล้วก็ใช้ช้อนตัก แล้วรับประทานเย็นๆบางคนก็ชอบทานอย่างนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็อร่อยแล้วนะครับถ้าถามคุณเพลินพรมแดนเพลินบอกว่าพริกระบาดซูไมอริดอยกินแล้วอร่อยดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะทานให้ดูนะครับขออนุญาตนะครับ อร่อยอมเปรี้ยวนิดๆเนื้อแน่น กรอบอร่อยนะครับ มีสรรพคุณมากนะครับ ขออีกครั้งนะครับอย่าอิจฉานะครับ อร่อยมากครับคุณผู้ชมครับ
ผมทำมาแกพอไปมัน
สนใจซื้อได้นะครับ
กินได้เล่นก็กินไม่นาน
สนใจสั่งซื้อ ทางโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวหมอยืนก็จะส่งให้ทางเคอรี่รับประกันกิโลละ60 บาทครับไม่แพง1 กิโลประมาณได้กี่ลูกครับคุณหมอครับ
สองลูกค่ะ
2 ลูกนะครับ2 ลูก 1 กิโล
2 ถึง 3ลูกค่ะ
2 ถึง 3 ลูกเพราะว่าลูกมันสมบูรณ์ลูกใหญ่สมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับนี่สุดยอดมากๆต้องขอขอบคุณคุณหมอยืนนะครับที่ให้เกียรติทางรายการมาถ่ายทำคลิปวิดีโอเพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงในส่วนของการประกอบสัมมาชีวะซึ่งตอนนี้นะครับแก้วมังกรเป็นที่นิยมรับประทานของคนไทยกันอย่างครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ สวนหมวดพรนะครับหมอยืนแห่งนี้นะครับการันตีด้วยกรมวิชาการเกษตรแล้วก็กระทรวงเกษตรสหกรณ์รับรองนะครับให้ใบวุฒิบัตรนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะการันตีว่า ปลอดสารพิษ แล้วก็การปฏิบัติการเกษตรที่ดีสำหรับอาหารนะครับซึ่งมีมาตรฐานในการรับรองนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจนะครับนี่ครับ สวยงามทีเดียวนะครับเหมือนดอกไม้ดอกกุหลาบเลยนะครับปอกแล้วเป็นสีสันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับใบรับรองในการปลูก แก้วมังกรณสวนแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านสามารถที่รับประทานด้วยความสบายใจได้นะครับการันตีว่า นะครับเป็นไปตามกรมวิชาการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นอกจากนั้นนะครับคุณหมอยืนคงเจริญนะครับและก็ คุณพ่อได้ มีน้ำใจให้กับ แก้วมังกรให้มาหนึ่งตะกร้าคุ้มค่าจริงๆนะครับวันนี้ได้รับเกียรติและก็ได้รับ
แน่นอนและก็
ผลไม้1ตะกร้านะครับแก้วมังกรเพื่อไปรับประทานนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับเมื่อชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับ